ก็สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเบิ่งอ้ายปาดกองดินครับผม นี่ครับ นี่มากับ แอล สามหก ครับผม มื้อนี้อ้ายเพิ่นได้กินงานหมูครับผม เป็นงานปาดหัวนะครับ สองกองนั้นแทบสิบ่ได้ปาดเลยครับผม แค่ลูบ ลูบหัวมันให้เสมอกันซื่อๆครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ปาด ปาดหัวอยู่ประมาณ ยี่สิบเซนครับผม นี่ แค่นี้ครับผม โอ้ย อย่าย่านนะน้ำฮะ นี่ครับผม แป๊บเดียวครับผม อยู่นี่ก็สิบรถครับผม ครับ ไปทางใดบัดนี้ โอ้ย ไงง่องครับผม นี่ครับผม แอล สามหก ตัวเล็กก็ทำงานคล่องนะครับผม สิบรถ รถ แอล สามหก ผมเคยมาดันกะ
ทางคม ทำไปอันนี้ด้วยเนี่ย แบกเป็นเตา
อืม หมด หมดบ่พอสองร้อยครับผมน้ำมัน นี่ก็ดันขึ้นมาก่อนนะครับผม เพราะว่าเพิ่นเทห้างนะครับผม ช่วงนี้ดินมันขาด ดินมาใส่แล้วก็ค่อยมาเหยียบฝั่งนี้แล้วก็ดันกลับคืนครับผมบัดนี้ นี่นะครับ งานก็ได้หา หากินงานน้อยๆแบบนี้แหละครับผม เทื่อละสิบรถซาวรถนะครับผม เพราะส่วนมากทีมงานแมคโครก็เขาก็มีรถส่วนตัวเขาเองนะครับผม บางเทื่อก็นายหน้าเขาหารถมานะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีงานครับผม แต่เก่ายังพอได้มีงานหากินดันดินตามหมู่บ้านนะครับผม ตกมาปีนี้หากินยากครับผมรถไถ ผู้ใดที่กำลังคิดอยากออกรถไถก็ต้องศึกษาดีๆครับผม เพราะว่าเอาออกมาแล้วนี่เพื่อสิหางวดส่งมันนี่ถือว่ายากนะครับผม ก็สำหรับแบบคือประสบการณ์นะครับผม ก็คือแบบบ่มีบ่มีพ่อแม่คอยช่วยเหลือนะครับผม ก็คือหาเอง หาเองนะครับผม ก็ถ้าว่าหาแต่ไถนารับจ้างนี่บ่พอค่างวดครับผม เพราะว่าไป ไปสองคันนะครับ ไปสองคันก็ตกผู้ละสิบไร่ก็ลง ลงน้ำมันแหน่นะครับผม ลงใส่น้ำมันก็สมมุติได้สองพันลงน้ำมันพันหนึ่งนะครับผม ก็มันบ่แม่นว่าสิเก็บไว้จ่ายค่างวดอย่างเดียวนะครับผม มันก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกินนะครับผม เพราะว่าเราก็อาชีพแค่ขับรถรับจ้างนะครับผม บ่มีอาชีพเสริมพอได้มีเงินมา มาหมุนต่อนะครับผม ก็ผู้ใดที่กำลังสิออกรถไถหรือว่าออกแล้วก็สู้ๆไปครับผม เพราะว่าได้เลือกออกมาแล้ว ถ้าเราบ่ส่งงวดเพิ่นนี่ โอ้ โทรตามโทรนำตลอดนะครับผม เพราะว่าช่วงคือออกรถใหม่มานะครับผม ออกรถใหม่มาก็สองสามปีแรกนี่หา หาเงินส่งงวดอย่างเดียวครับผม แต่พอตกปีที่สี่ปีที่ห้ามานี่เริ่มนะครับผม รถมันเริ่มเอาคืนนะครับ ก็สึกหรอไปตามอายุการใช้งานครับผม เปลี่ยนยางแน่นะครับ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนลูกหมาก เปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม มันต้องได้เปลี่ยนนะครับ มันบ่แม่นว่าสิซื้อมาแล้วขับอย่างเดียวนะครับผม ยางก็บ่แม่นถูกๆครับผม ยางก็เส้นละ สองพัน ปลายแล้วครับ ยางหลังก็เป็นหมื่น งานแฮ่งหายากครับผม อ่ะโอเค โอเคครับผม เดี๋ยว รอชม อี พี ต่อไปนะครับผม เดี๋ยว รอเบิ่งว่าการเก็บงานสิเป็นแบบใดนะครับผม